小沢さんはどこ？山梨発祥スープの
ตอนนี้เราอยู่กับกลุ่มน้องๆนะครับ ที่เรียนอยู่ที่ไหนกัน
ไม่โดนไม่โดนไม่เตย
มหิดลชั้นไหน
ม.5
วันนี้ใครสั่งอะไรบ้างเดี๋ยวบอกพี่หน่อย เอาคนแรกน้องอะไร
มีสั่งโอซาวะราเมงไปแล้วก็ข้าวแกงกะหรี่ไก่
อยากให้ดู พุงนี่ไม่มีเลยนะ ตัวเล็กนิดเดียวซัดไป2ชาม ของเราสั่งอะไรครับ
มิโซะราเมงอะกับชาฮั่งนะ
แล้วเราสั่งอะไรครับ
มิโซะราเมงเพิ่มไก่คาราเกะครับ
แต่ละคนนี่2ชามทั้งนั้นเลยเด็กม.5 มันกินกันอย่างนี้นะ แล้วของเราล่ะ
ผมสั่งโอซาวะราเมงครับ
และซดซุปที่เหลือของเพื่อนให้หมดใช่ไหม
เรียบร้อยแล้วครับ
โอเค <laughs> โอเค นั่นก็เป็นอีกตัวอย่างหนึ่งเดี๋ยวเราวนไปดูตรงนู้นว่ามีใครสั่งอะไรบ้าง
อันนี้นี่สั่งเมนูอะไรครับ
ไม่รู้เหมือนกันครับ
ไม่รู้ แต่ว่าตอนจ่ายตังค์ต้องรู้ใช่ไหม
ใช่ครับ
ไม่รู้ อันนี้เป็นเมนูอะไรซึกิเมงครับอันนี้ก็เป็นเมนูเด็ดของเรานะ
ซึเคเมนครับผม
คือเส้นสด
ใช่ครับ
จิ้มซุปใช่ไหมแบบญี่ปุ่นแท้ๆเลยนะ
ใช่ครับ ใช่
ต้องซุปดังๆด้วยนะ ถ้าเสื้อไม่เปื้อนนี่ห้ามกลับบ้าน โอเคป่ะ
แล้วอันนี้นี่สั่งเมนูอะไรครับ
ไม่รู้
<laughs> ไม่รู้เหมือนกัน
แต่เมนูนี้จริงๆเราไม่มีนะฮะ ไม่มีผัก ของเราต้องมีผักนะ อันนี้เป็นเมนูพิเศษใช่ไหมครับ
ไก่รสชาติเป็นไงครับ
อร่อยค่ะอร่อย
อร่อย
อร่อย
อร่อยใช่น้ำจิ้มก็อร่อย
สั่งเมนูอะไรไปครับ
นี่เมนูอะไร
ไม่รู้เหมือนกัน
ไม่รู้ ใครโตจัดให้หมดเลย ใครโตจัดให้
กินแล้วนี่เต็ม10ให้เท่าไหร่ครับ
10เลยครับ
10เลย
10อร่อยมากครับ
ครับก็นั่นเป็นความสนุกที่เกิดขึ้นในร้านแห่งนี้นะครับ ที่หน้า SALAYA ONE นะครับ หลายๆคนก็จะได้มา entertain กับการกินอีกมากมายนะฮะโต๊ะต่างๆนี่มากันเป็นก๊วนทั้งนั้นเลยนะครับคิดว่าที่นี่จะเป็นอีกแหล่งบันเทิงหนึ่งของนักศึกษาที่มหาวิทยาลัยมหิดลนะครับรวมถึงโรงเรียนสาธิตแล้วก็
ครับผม ใช่ ครับผม
โรงเรียนอินเตอร์
ใช่ครับ
ที่อยู่ที่นี่ด้วย
ครับ
いいじゃん、うまいじゃん。また来るじゃん。